ถ้าเกิดเดี๋ยวมันยังโกงอีกนะฮะก็น่าจะต้องจัดการแต่ถ้ามันไม่โกงก็ถือว่ามันรอดไป ไม่เดี๋ยวอยู่ที่กระจกเลยอยู่ที่กระจกเลยมึงจ่ายทางร่างข้างๆเลยตั้งไว้เลย
อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วมึงต้องนอนนะ
มันตั้งไม่ได้อะโทรศัพท์ฉัน
มึงต้องนอนมันนะ มึงต้องที่เลย
อย่างนี้นะข้างนี้นะ
คนนี้ ไม่ใช่คนนี้ นี่คน
คนนี้เลยเหรอ
นอนเลย
คนนี้เลยเหรอแก
ใช่ใช่คนนี้เลยครับมันทำเป็นกระบวนการมากเห็นตัวเลขไหมมึงดูเลย
ไม่เห็นทีแกถอยไปอีก
เห็นไหม
แกถอยไปอีกแกมันเริ่มต้นที่100 บาทจริงๆด้วย
เห็นไหม เห็นไหมตัวเลข
ไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยวฉันกลับไปฟังนะ
เห็นไหม
โอเคแกโอเค
เห็นไหม
แต่มันจะเห็นมือฉันไหมอะแก
เต็มถังครับ791
มือแกมันไม่กลับจริงๆด้วย แกมันเริ่มต้นที่100
ใช่ไหม
ใช่
เช็ดครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ